ไม่มีดอกไม้ในตัวด้วยอ่ะ
ก็คือรถสีน่ารักเกินครับ
สีขาว และสีชมพูมีคนชอบสีชมพูหรือเปล่าครับตอนนี้
น่าจะไม่มีนะคะแถวนี้ ไม่เห็นเลย
แล้วเมื่อกี้บอกว่ารถสีน่ารักเหรอครับ ทั้งรถอันเนี้ยใครน่ารักสุดอ้าว สีรถเหรอหรือเรา หรือหนู
สีรถหมายถึงสีรถเขาที่น่ารัก
อ๋อ ทำไมพี่คิดว่าหนูน่ารักกว่าสีรถอ่ะ
ไม่ใช่
อะไร
ไม่คุยด้วยแหละชอบแกล้ง
อ้าว ไม่ได้แกล้งก็เรื่องจริงนี่นะถูกไหม
วันเช้าเช้าที่มันท้อใจ เหนื่อยแค่ไหนแค่ฉันมีเธอก็ทน
เลยมาไกลลืมส่งเพลง
พี่
ไม่ขาดอะไรใช่ไหมเราอะซัน
อะไรนะครับพี่
ไม่ได้ขาดอะไรแล้วใช่ป่ะ
ขาดอะไร
ไม่แล้วครับพี่เดี๋ยวตีเสร็จขึ้นได้แล้ว
โอเคครับ อะไรนะ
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 เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อะไร ไม่ได้พูดอะไร
พูดอะไรนะ เออแล้วเมื่อกี้คุยโทรศัพท์อยู่ด้วยไม่ได้ยินนะ พูดอะไรนะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้พูด
พูดจริง
เอ้า
โอเคไอ้หูขาดอะไรนะเอ้ยนี่ไง
พี่เอ้ย เอ้ย ป้า
อุ้ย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 
เกี่ยว
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับ
ครบ100 เหรียญแล้วครบ 100เหรียญแล้ว
สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ย
ครบ100เหรียญแล้ว
เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหว
อ่าขอบคุณค่ะ
กระเป๋า 224ครับ
ให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ถามได้ไหมครับมากับครับเนี่ย
อ่า อะไรนะครับ
มากับใครครับเนี่ย
มากับรูบี้ครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคืนได้ไหมเมื่อกี้
อุ๊ย
เรียกอะไรครับ
224ครับ
รอยยิ้มรู้ว่าแผ่นดินไหว
ร้อยครับผมครับ
อ๋อ เขาไม่รู้ว่าผมคุยโทรศัพท์หรือเปล่า รู้สาเหตุไม่รับโทรศัพท์แล้วหรือเปล่า
ไม่รับโทรศัพท์คืออะไร
อาที่บอกว่าป้าเราไม่รับโทรศัพท์ไง
อ๋อ น่าจะไม่ได้พกนะ โทรศัพท์
ไม่พกโทรศัพท์เลยเหรอ ทำไมไม่พกโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ก็เขาแบบไม่อยากไม่อยากคุยอะไรไงโฟกัสโฟกัส
โอ้โห
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เออพี่ผมก็ได้ยินว่าขาดเงิน โฟกัสจัดเกิน
จริงคือก็พกไว้หน่อยก็ได้อะที่จริงอะ
ไม่เคยเจอเลยอะไม่พกโทรศัพท์อ่ะ อันนี้ทำไม้เสร็จเนี่ยขึ้นมีดต่อหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว ไม่แน่ใจครับแต่ว่า น่าจะใช่ น่าจะ
อุ๊ย
โอ้ โอ้
ลอยขึ้นไปบนฟ้า
เมื่อกี้ภาพไม่ตรงหรือเปล่า
น่าจะเป็นภาพไม่ตรงด้วยแล้วก็ ขับผิดเลนด้วยแหละ
อ๋ออ๋อพอดีเขาแนะนำเบอร์นี้มาว่า คนนี้ขายเด็กเอ็นนะครับ อ๋อก็มีคนแนะนำมาครับว่าคุณมีเด็กเอ็นเยอะ
ชื่ออะไรนะ
อะไรนะ
อะไร
<laughs> ไม่ได้ยินเขาพูดในโทรศัพท์อ่าฮะ
โอ้ยทำไมคุณดุจังเลยอะครับ โอ้ยได้แล้วเหรอ เกินเกิน
พี่ฟ้าบอกว่าเมียไม่เอาแล้วเด็กเอ็นตรงนั้นนะเอาคุณมาเอ็นแทนอย่างเงี้ย
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยคุยจบอยู่
ไอแปดสักหน่อยไหมครับ
ไม่มีปัญหา
โอเค
นี่เรียกให้ชินดิ
เลยไหม
ได้สีอะไรรอบนี้
และสีแดง
ดวงดีจังอะ
เอ้าของมันแน่อยู่แล้ว
ตำรวจบอกไม่มีปัญหา แต่ก็อย่างที่เฮียคิดจริงนะว่า ถ้าสมมติบีซี อยู่บีซี บ้าอุ้มขึ้นมา วันนี้เจอปัญหารถดับด้วย แล้วก็เกมมาเลยอะ
อ้าวมันเป็นยังไง
คือแบบว่าเหมือนคล้ายๆอารมณ์แบบขับมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว ก็เร่ง speed ไม่ได้รถก็เป็นอย่างเงี้ยไปเลยอะ แล้วกดเร่งก็เร่งไม่ไปอะ
มันเป็นอะไรอ่ะน้ำมันหมด
ไม่รู้เหมือนกันน้ำมันเต็มนะ แล้วไม่เป็นตอนไหนไม่เป็นเป็นตอนโดนเป็นตอนกำลังอุ้ม
อ๋อก็เลยโดนจับเลยอะนะ
ใช่แล้วรอบนั้นก็เลยโดนจับ เป็นสองคนด้วยแล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
อ๋อไม่เป็นไรนะ
น่าจะนางรถไม่พอไม่น่าจะไม่พอใจมั้ง แล้วตี200ชุดนี่ตีวันไหนครับไม่ตีไว้ก่อนเหรอ
น่าจะมีพรุ่งนี้ครับ ปาน่าจะยังไม่ว่าง
ตี ตียาวเลยนะ ตีน่าจะใช้เวลาตีน่าอีกยาวอยู่อะ
แต่ ยาวอยู่เหรอ
ใช่น่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มั้ง ชั่วโมงสองชั่วโมงปะ
ก็คือแบบคือยังไม่ติดไม้เลยอะติดไปแค่ไม้เดียวเอง
แล้วตี
ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า
ก็ถ้าสมมติถ้าไม่ติดก็ขึ้นได้อยู่ดีไหมหรืออ๋อต้องติดอีกไม้หนึ่งนี่
มันต้องติดสองไม้อะ
ก็อีกไม้หนึ่งถูกไหม
ใช่
ตีอยู่แล้วครับตี200ชุดเลย
ก็ขอให้มันติดครับ
ติดอยู่แล้วครับ ถ้าไม่ติด ก็ค่อยตีต่อไง
โอเค <laughs> ได้ดี
อ้าวมันก็ทำอะไรไม่ได้ไหม ถ้าไม่ติดเดี๋ยวจะพูดว่าโอ้โอ้ไม่เป็นไรนะโอเคไหม
โอเค
ถ้าติดอยู่แล้วก็ไม่ได้พูดหรอก
ติดชัวร์
ชัวร์
ชัวร์เลย
ชัวร์เลย สาวๆก็ทำอะไรกันอะ ไอ้แป๊บนึง
และแซว
ทำอะไรกันอะ
จะไปจบแคปแล้วไปนอนแล้วพี่
มันติดหญิงพี่มันเดินเฮ้ย
โอ้โห มึงพูดนะพูดให้เกียรติพี่กูด้วย
เฮ้ย
ถ้าคนนั้นเกี๊ยวคนนี้ก็เป็นน้ำหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเกี๊ยวน้ำอ่ะน้องหิวหรือไง
ไม่คนนี้เป็นไส้
เฮ้ย
ไส้หมู
ป๊าป๊าโทนี่ค่ะ
หือ
ป๊าป๊าคนนี้กับมาม่าเกี๊ยวของตั้งหมู
มาม่าเกี๊ยว
ไอ้แซม
ไม่ใช่
ไอ้แซม
ตามเรียก
ป๊าป๊าลงป๊าป๊า
อย่าบอกนะว่า
ไอ้แซมเอาเงินไปก่อนกันไปน้อง
ใครนี่คะเนี่ย
อะไรนะพี่
ป๊าป๊าลืมหรือเปล่าว่ามีลูก4 คนกับ
เท่าไหร่ครับ
ครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับนี่เราพูด
ขอเช็คบิลมาเลย
เราพูดก่อนเราพูดก่อนที่ลูก
ระดับป๊าป๊าแล้วอ่ะมีชื่อมีเสียงมีศักดิ์ ป๊าป๊า ให้ตามความสมควรป๊าป๊า
เขาทวงค่าเทอมแล้ว
ๆค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ครับว่ามา
พี่โทนี่ฟังผมโดนไปเกือบหมื่นเมื่อกี้
คนละเท่าไหร่ครับว่ามา
เดี๋ยวเราดูค่ากันน้อง อ่ะค่าเทอมเท่าไหร่ครับเนี่ยไหน
คนละ2,000
แล้วเคยแดกมีดคมๆ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แซม
เอ้ย
ไอ้แซมเป็นไรน้อง
ไม่เปล่าพี่เลิฟ เหมือนจะเป็นกูไงตอนแรกอ่ะแล้วเลยตกใจไง ผู้ยืนท่าเคียดเลยเนี่ย ไปแล้วนี่
เฮ้ยโอ้โหทำไมแถวมันเพิ่มอ่ะ
เอ้าเชี่ยป้าโทรครับ
นี่ครับ
อ่ะ
ปูปู
อุ้ยไม่เอา
ให้เองเลยให้ไปแล้วครับมา2,000ให้แล้วครับเอาเลยลูกๆขอเองเลยครับลูก
เอามา
รักป้าครับรักป้า
รักพ่อเหรอ
รักป้าครับ
สลิม
โอ้โห ไปได้
ขอด้วยครับป๊าป๊า
บอกอะไรบอกเขาไป
ขอด้วยครับป๊าป๊ามาต้องรีบแจกนะไม่อย่างนั้น10 ล้อจะหามเอานะ
ไอ้พรต่อเค้กดิน้อง นี่สี่คนเรามาเอาเค้กเดี๋ยวน้อง กินเค้กพอแล้ว
เย้
เล่นเลยกันเนี่ยพี่เชอร์
1073ครับป้า
กินแค่นี้พอแล้ว
Happy birthday
to you วันเกิดใครอ่ะลูก ไอ้ควาย
มันเกิด
กระเป๋าอะไรพี่กระเป๋าอะไร
176น้อง
945ค่ะ
1073ครับพี่
มาได้ยินไหม
มึงเอาเหี้ยอะไรนักหนาวะ
เฮ้ยไอ้บอลนั่นน่ะ
ฟินแลนด์มัน
เอาอีสัตว์
เลขอะไรเลขอะไร
เอาอีสัตว์แล้วทำไม
เอาเอาอะไรเอ้ยไม่เอานะ
อะไรเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไรอ่ะเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้นั่นด้วยไป226ใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่ะ
ครับ
เลขอะไรเราอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเนี่ย
โอเคโอเค
เลข
ป้าให้มาไปเท่าไหร่คะ
ให้คนละ2,000ไงสี่คน
มาให้มาแค่100 เดียวครับป้า
เห็นไหมบอกแล้วให้เรายังต่อคิว10 ล้อ
ใครอ่ะ นี่ขอบคุณค่ะ
ทำไมได้น้อยจังเลยอ่ะ
มาให้100 เดียว
มาให้น้อยเกินไปไม่พอยาไส้แล้วป๊าป๊า
เอาดี
ให้คนเท่าไหร่อ่ะ ให้คนเท่าไหร่
มาให้มา
คนละร้อย
การกินน้ำหรอก
เงินใช้ไปโรงเรียนเหรอแค่นั้น
ป๊าหนูได้แค่100 เดียวเองอะเหี้ย เติมน้ำมันก็หมดแล้ว
ก็อยู่ฝั่งตรงข้าม
ป๊าป๊า100ซื้อโจ๊กยังไม่ได้เลยอ่ะ
ปวดหัวเลยอะเลขอะไรกันนะเอาเค้กไปก่อนไหมอย่างแรกเลย
อะไรนะ
676ครับป้า676ครับ
ไม่ค่อยอยู่ในแสง
945ครับ
ได้อะไรเอาหมดเลยตอนนี้
945ครับ ขอบคุณจ้า
31
แค่เพิ่งกลับมาเล่นไงแบบมันไม่ได้เล่นไปพักนึงกลับมาเล่น
246ค่ะ
ไม่หรอแล้วไงความรักได้ไง
ไม่น่าแวะมาแซวเท่าไหร่
ก็ปกติก็ปกติ
ขอบคุณ
เหมือนเดิมเหรอ
ใช่ครับ
บ๊ายบายนะมามา
มามาไปก่อนนะซียูพรุ่งนี้มามา
บ๊ายบายนะป๊าป๊า
เรามันไม่ขีดออกสื่อไง
อ๋อ
อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
เหนื่อยอะ
ตู้ดีกว่า
เท
เจอกัน
อะไรวะ
เหนื่อยอะ เวลาเขาว่างเขาทำแบบนี้กันเหรอเราไปทำด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคยทำแบบนี้
อ๋อ มีอะไรทำไปทำไหมคะ หรือแบบว่าชิวๆแล้ว อุ๊ย
ไม่มีนะครับแต่ว่ามีตังทอนด้วยนะ
<laughs> ให้เลยให้พวกเขาไปคนละ100เหรอ แป๊บนึงนะครับ เป็นไงครับหม่าม้าเคยแบบให้เงินลูกไหมครับ
โอ้ย ปวดจะปวด
พี่
อ๋อเหรอซันเออ เดี๋ยวจะมีคนทักไปขายทองอ่ะมีเงินหรือเปล่า
ได้เลยพี่มี
เออทำไป 300แท่งมั้งรับไปหน่อยรับไปก่อน
โอเคครับ ได้ครับพี่ รู้เรื่อง
นะครับ ตอนนี้ก็เลิกทำกระสุนไปก่อนนะ
ได้ครับพี่
ทำแค่เก็บไว้สักนิดหน่อยพอ
นะครับประมาณทำได้ประมาณ20แม็กมั้งพี่
เอาไว้พี่เก็บ เออเอาไว้พี่เก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวใช้ของแก๊งคนเดียว
โอเคครับพี่
เพราะตอนนี้แก๊งมี3,000เนี่ยก็
ได้ได้พี่รู้เรื่องครับ
สบายแล้ว แต่ม้าเหลี่ยมเตอะเลยนะฮะ
มันกวนตีนอ่ะ ไม่น่าให้เลย
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าว่างไง
น่าจะว่างจริง
อ่ะช่วงนี้ไม่มีของอะไรต้องหลอมใช่ไหม
นี่นะครับ เอาไปทำหมดแล้ว
นู่น ดูทวิตดิ บัตรระวังโดนปล้นนะตอนนี้มันปล้นได้อะ
อ้าวใช่หรอแล้วมันเก็บตู้ได้หรือเปล่า
เก็บตู้ได้ครับก็เก็บตู้เอาไว้แล้วเดี๋ยวค่อยเอาบัตรที่นี่เดี๋ยวพี่เอามาให้เอาโอเคไหม
โอเคครับงั้นฝากพี่ไว้ก่อนได้ไหม
ก็เก็บตู้ไว้ไง
อ๋อ โอเค
เออพี่ถามมามันยังปล้นได้อยู่อะระวังด้วย
เดี๋ยวเจอที่ Easy เลยครับ
ไปครับพี่ดาวเดี๋ยวผมไปด้วย
กระเป๋าอะไรครับเอาตังค์ทอนมาให้
176 176ครับ